คนใหม่ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อครับ
พี่น้องที่เคารพครับ ไม่เยอะครับที่นี่ ดีใจเหลือเกินที่ได้มีโอกาสมาพบพี่น้อง ชาวปราจีนบุรี พี่น้องครับก่อนมานี่เมื่อเช้า ผมไปกับคณะคุณยิ่งลักษณ์เอาตบมือต้อนรับ คุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ โฆษกพรรคเพื่อไทยครับ แล้วก็ผู้สมัครทั้งหลายนะครับทั้งบัญชีรายชื่อแล้วก็ระบบแบ่งเขต พี่น้องครับ เมื่อเช้า คณะของคุณยิ่งลักษณ์นำพวกเราไปที่จังหวัดน่านครับ ไปเพื่อ เยี่ยมให้กำลังใจ พี่น้องที่จังหวัดน่าน ที่ประสบภัยน้ำท่วม เรารีบไปกันด่วนทีเดียวครับ ไปกันตั้งแต่ตอนเช้า ตั้งใจว่ารีบไปให้ทันก่อนอภิสิทธิ์จะไป เหตุผลที่ต้องไปก่อนอภิสิทธิ์เพื่อไปบอกคนน่านว่าเราให้กำลังใจแล้วกลัวว่าอภิสิทธิ์ไปเกิดปราศัยร้องไห้น้ำท่วมเพิ่มครับพี่น้องครับ ไม่มีใครคิดไม่เคยมีใครเชื่อ ว่าวันหนึ่ง คนไทยจะได้เห็นน้ำตาสุเทพเทือกสุบรรณครับ แต่คนเรา อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้ง พรรคประชาธิปัตย์ไปตั้งเวทีปราศรัยที่แยกราชประสงค์ พี่น้องครับ ขึ้นราชประสงค์ได้ พูดอยู่สี่ชั่วโมงสี่คนไม่มีนโยบายสักข้อ ไม่มีอนาคตประเทศไทยให้ได้ยิน ไม่มีการแก้ปัญหาให้กับประชาชน ขึ้นเวทีก็เอาตามถนัดด่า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 ถอดแว่นเช็ดน้ำตาแล้วด่าด่าด่าแล้วเช็ดน้ำตาแล้วด่าด่า ฟังประชาธิปัตย์ด่าเพื่อไทยอยู่สี่ชั่วโมงคนไทยทุกคนถามกันว่าเฮ้ยประชาธิปัตย์พูดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ทุกคนบอกว่าสะใจแต่จนอย่างเดิม ถามว่าสะใจใครไม่ได้สะใจประชาชนนะครับ สะใจอภิสิทธิ์กับสุเทพ เพราะว่า พยายามพูดนโยบายแข่งกับเรามาเป็นเดือน ทีนี้พอพูดนโยบายแข่งกันไม่ได้ ก็เอาวิธีใหม่เป็นวิธีที่ถนัดที่สุดคือเกมใส่ร้ายเกมทำลายเกมป้ายสีแต่สำหรับพรรคเพื่อไทยพี่น้องที่เคารพทั้งหลายผมยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่เล่นเกมการเมืองสาดโคลนป้ายสีกับพรรคประชาธิปัตย์เด็ดขาดเรารู้ว่าประเทศมีปัญหาเรารู้ว่าประชาชนมีความทุกข์เราจะบอกนโยบายและแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนอย่างถึงที่สุดนี่คือความตั้งใจ แล้วท่านที่ห่วงใยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ไอ้เรื่องว่า ปล่อยให้เขาด่าข้างเดียว เราไม่ลุยเข้าไปมั่ง เดี๋ยวจะประชาชนจะเปลี่ยนใจพี่น้องไม่ต้องห่วง ประชาชนเขารู้เช่นเห็นชาติพรรคประชาธิปัตย์หมดแล้วครับ พี่น้องครับ เอาเดี๋ยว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 เริ่มมีการโวยวายกันแล้วข้างหน้าตบมือแล้วนั่งลงก่อนได้ไหมครับ ขอความกรุณานะฮะ เพราะคนข้างหลังเนี่ย เขาเริ่มส่งสัญญาณโวยวายแล้วครับ เพราะฉะนั้นขอความกรุณา นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน เดี๋ยวดอกไม้ค่อยรับทีเดียวพี่น้องผมขึ้นเวทีรถออกถึงเกียร์ห้าแล้วครับรับดอกไม้ไม่ทันแล้ว พี่น้องประชาชน บอกผมว่า ณัฐวุฒิน่าจะลุยกลับไปมั่ง น่าจะแลกหมัดกับมันเลยผมบอกว่าแลกไม่ได้ครับ ถ้าเป็นมวยนี่ยกสุดท้าย ยกสุดท้ายมวยคะแนนนำเขาไม่แลกหมัดเขาไม่คลุกวงในเดี๋ยวเจอหมัดสวนลงไปร่วงทำไม พี่น้องครับ ผมไม่ได้กลัวหมัดประชาธิปัตย์ครับผมกลัวหมัดกรรมการครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น เรามวยคะแนนนำ ยกนี้ยกสุดท้าย ติดชึ่งอย่างเดียวครับ พี่น้องครับคุมรูปมวยไว้แล้วยับยับยับแล้วโยกหลอกล่อแล้วยับยับยับพอก็เผลอถีบหน้าทีหนึ่งแล้วยับยับยับไปเรื่อยๆ ผมรับรองว่า ถึงวันที่สามชนะได้ โพทุกโพเวลานี้ที่เขารายงานก่อนวันที่ยี่สิบหกปีน้องครับเพื่อไทยนำโด่งทุกโพ ยิ่งลักษณ์เข้าเส้นชัยทุกโพเวลานี้ผมไปตั้งแต่เชียงรายยันนราธิวาสเสียงหัวใจคนไทยส่วนใหญ่เต้นเป็นเสียงเดียวกันครับ ไม่ได้เต้นตึกตักตึกตักตึกตักแต่เต้นยิ่งลักษณ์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 ไปหมดแล้ว พอเสียงหัวใจคนไทยส่วนใหญ่เต้นยิ่งลักษณ์ยิ่งลักษณ์ยิ่งลักษณ์หัวใจอภิสิทธิ์เต้นยิ่งเละยิ่งเละยิ่งเละ แล้วคนพอออกอาการนี่ไปกันใหญ่นะครับ ถ้าวันนี้ คนถามผมว่าคุณยิ่งลักษณ์ นำพลพรรคเพื่อไทยหาเสียงถึงไหนผมก็บอกว่าหาเสียงถึงปราจีนบุรีแต่อภิสิทธิ์วันนี้หาเสียงถึงปากน้ำแล้วครับ ถามว่าทำไมหาเสียงถึงปากน้ำเพราะใกล้จะออกทะเลเต็มที่แล้วครับ พี่น้อง ใครจะไปนึกใครจะไปเชื่อ คุณยิ่งลักษณ์ปราศัยกับประชาชนพบนักธุรกิจพ่อค้าผู้ประกอบการกรรมกรลูกจ้างชาวไร่ชาวนานี่คือยิ่งลักษณ์ปราศัยอภิสิทธิ์มาปราจีนบุรีปราศัยกับเด็กอนุบาลครับ ผมดูข่าว ผมแปลกใจแล้วไม่เข้าใจ ว่านึกยังไงไปยืนปราศัยอยู่กับเด็กอนุบาล แล้วพี่น้องครับเป็นการปราศัยที่โกลาหล เพราะเด็กอนุบาลก็ล้อมดึงหูกางเกงมั่งดึงเข็มขัดมั่งอะไรมั่ง อภิสิทธิ์ก็ปราศัยไป ที่ปราจีนบ้านเรานี่แหละ ขนาดปราศัยกับเด็กอนุบาลอภิสิทธิ์ประกาศนโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเด็กบอกว่าหนูไม่ต้องการค่าแรงขั้นต่ำต้องการค่าไอติมขั้นสูงครับ แต่ก็ได้ผลนะครับ ผมตรวจสอบคะแนนนิยมปรากฏว่าหลังจากมาปราจีนบุรีและได้ปราศัยกับเด็กอนุบาลแล้วคะแนนนิยมของอภิสิทธิ์พุ่งพรวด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 โดยเฉพาะในหมู่เด็กอนุบาลทั่วประเทศมีความเห็นตรงกันเป็นเอกฉันท์จะร่วมกันสนับสนุนอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นหัวหน้าชั้นให้จงได้ครับ แต่ ของเราเนี่ย เราไม่ได้เสนอตัวเป็นหัวหน้าชั้นครับ เราเสนอตัวเป็นรัฐบาลเราเสนอตัวแก้ปัญหาให้กับประชาชนแล้วเที่ยวนี้มาปราจีนบุรีพูดกันตรงๆนะครับไม่อ้อมค้อมมาขอคะแนนให้ทักทุกคนที่ยืนอยู่เนี่ยเที่ยวนี้ไม่ได้งกแต่ขอยกจังหวัดสักทีได้ไหมครับ สักทีได้ไหม พี่น้องครับ บางคนบอกว่าเฮ้ยจังหวัดหนึ่งแบ่งไปหลายๆพรรคจะได้ทั่วถึงแบ่งไม่ได้ครับ ถ้าเชียร์เพื่อไทยถ้าอยากได้นโยบายอยากได้ยิ่งลักษณ์แบ่งไม่ได้ขนาดไม่แบ่งใครประชาธิปัตย์จ้องจะปล้นอยู่ทุกวันท่านไม่เห็นนะ ผมออกโทรทัศน์ช่องสามกับนายชำนิศักดิเศษไม่นึกเลยคนอะไรอายุหกสิบกว่ายังพูดภาษาคนไม่เข้าใจ ผมบอกว่าผมชนะคุณว่าไงชำนิบอกถ้าคุณชนะผมตั้งรัฐบาล ผมถามว่าแล้วถ้าคุณแพ้ชำนิบอกถ้าผมแพ้ผมตั้งรัฐบาลอู้วะ จะแพ้ยังไงก็จะตั้งรัฐบาลแพ้ขาดลอยยังไงก็จะตั้งรัฐบาลถ้าเอากันแบบนั้นไม่ต้องเลือกตั้งนะครับคราวหน้าใครอยากเป็นนายกยื่นซองประมูลเลยดีกว่า ก็ประชาธิปไตยเนี่ย มันหมายถึงประชาชนเป็นใหญ่ใช่ไหมพี่น้อง ประชาธิปไตยเสียงข้างมากตัดสินยังไงต้องยอมรับใช่ไหมครับ แล้วบ้านเมืองนี้ที่มีปัญหามาตลอด สี่ห้า ปีเพราะมีคนกลุ่มหนึ่งไม่ยอมรับการตัดสินใจของประชาชน พรรคการเมืองพรรคหนึ่งชนะเลือกตั้งมาตลอด แต่ถูกยุบตลอดเหมือนกันครับ น่าเห็นใจเหลือเกินครับพวกเรา ผมเนี่ย ญาติพี่น้องอยู่นครศรีธรรมราชจำพรรคไม่ได้แล้วครับว่าผมลงพรรคไหนมั่ง ปีสี่แปดมาลงไทยรักไทยครั้งแรกเดินไปหาเสียงผู้เฒ่าผู้แก่ญาติพี่น้องบอกว่าลูกหลานลงผู้แทนพรรคไทยรักไทยให้เลือกหน่อยก็ช่วยกันแล้วครับพลาด ปรากฏว่าปีห้าสิบลงอีกทีไปบอกอีกว่าเที่ยวนี้ลงพลังประชาชน คนเฒ่าคนแก่ถามเอามึงย้ายพรรคทำไมผมบอกไม่ได้ย้ายมันยุบ เที่ยวนี้ลงอีกทีโทรไปบอกผู้เฒ่าผู้แก่บอกช่วยเลือกด้วยนะเที่ยวนี้ลงเพื่อไทย แกถามเอามึงย้ายพรรคอีกแล้วไม่ได้ย้ายแต่มันยุบอีกแล้ว ก็เลยบอกผู้เฒ่าผู้แก่บอกจำไม่แม่นๆนะเที่ยวนี้เพื่อไทยแกบอกกูไม่จำแล้วล่ะ ผมถามว่าทำไมไม่จำแล้วลูกหลานอยู่พรรคไหนกูไม่จำมาเผื่อเขายุบของมึงเอง นี่คือชะตากรรมครับของคนพรรคนี้ ทำอะไรผิดหมดไอ้อีกพรรคหนึ่งทำอะไรไม่ผิดเลยแต่ที่ยังรอดปลอดภัยอยู่ได้เพราะเรายืนอยู่กับประชาชนพรรคเพื่อไทยเป็นหนี้บุญคุณประชาชนพรรคเพื่อไทยจะทรยศต่ออุดมการณ์ของประชาชนไม่ได้เด็ดขาด เพราะฉะนั้นขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะไม่มีภูมิใจไทย ให้สบายใจได้ ส่วนประชาธิปัตย์ ถ้าเราเป็นรัฐบาลประชาธิปัตย์ต้องเป็นฝ่ายค้านแน่นอนเพราะถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเราจะยกเลิกสิ่งที่ประชาธิปัตย์ทำไว้ข้อแรกที่ต้องยกเลิกทันทีคือยกเลิกการตั้งนายกสิทธิ์ภิรมย์เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศครับ ไอ้นี่เอาไว้ไม่ได้ นายกทักษิณสอนผม ว่ารัฐมนตรีต่างประเทศต้องเอาคนที่หาเพื่อนเข้าบ้านต้องเอาคนที่หาเงินมาลงทุนเข้าบ้านพูดง่ายๆว่ารัฐมนตรีต่างประเทศต้องหาตังเข้าบ้านกสิทธิ์เป็นสองปีกว่าไม่เคยหาตังมาเลยหาตีนมาอย่างเดียว คนทักท้วงกันทั้งประเทศอภิสิทธิ์ไม่ฟังนี่ แต่ประชาธิปัตย์ไปพูดเลยเถิดคนเข้าใจผิด บอกว่าถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะยกเลิกหลายนโยบายที่ถึงมือประชาชนอยู่แล้วผมยืนยันว่า นโยบายใดถึงท่านอยู่แล้วเราไม่ยกเลิกเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่าตอบแทนอสมยังอยู่ไม่ยกเลิกแน่นอน ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังอยู่ไม่ยกเลิกเด็ดขาด พี่น้องครับ เดิมนี่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านได้คนละห้าร้อยต่อเดือนใช่ไหม ถ้าเพื่อไทยมาให้มากกว่าเก่าเร้าใจกว่าเดิมเพิ่มตามลำดับอายุ หกสิบให้หกร้อย เจ็ดสิบให้เจ็ดร้อย แปดสิบให้แปดร้อย เก้าสิบให้พันหนึ่งเต็มเต็ม ใครอยู่ถึงร้อยยี่สิบให้ห้าพัน เอาไม่เอา เอาไม่เอา ไอ้ห้าพันหลังนี่ยังไม่ใช่นโยบายครับ แต่ถ้ารอว่าใครอยู่ถึงจริงผมว่ารัฐบาลจะพิจารณาเป็นรายๆไป ในข้อหาหายใจทนครับ ก็ต้องให้รางวัล เห็นไหมครับพรรคเพื่อไทยมาผู้เฒ่าผู้แก่ฟังปราศรัยปั๊บแกนั่งนับอายุและคำนวณรายได้พร้อมๆกันเลย บางคนปีนี้อายุหกสิบแปดนึกในใจแข็งใจอีกสองปีได้เจ็ดร้อยครับ ชีวิตก็มีความหวัง แล้วไม่ใช่เท่านี้ มาขอคะแนนคนปราจีนทั้งทีมีนโยบายมาให้จัดเต็มจัดหนักครับ ทุกผลงานที่ได้ผลของไทยรักไทยกลับมาหมดสามสิบบาทรักษาทุกโรคกลับมาเราจะเพิ่มบัญชียาหลักขยายฐานการรักษาให้รักษาได้ครอบคลุมมากขึ้นจะทำขนาดฟอกไตก็จ่ายสามสิบบาทนี่คือเพื่อไทย โอท็อปจะกลับมาขยายตลาดให้กว้างไกลส่งผลงานที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านออกไปขายนำเงินเข้าประเทศได้มากขึ้นและที่สำคัญเราประกาศจะปราบปรามยาเสพติดให้เด็ดขาดภายในหนึ่งปี อภิสิทธิ์อยู่สองปียาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองยิ่งลักษณ์มาปีเดียวยาเสพติดต้องหมดไปจากประเทศไทย พี่น้องครับโครงการ เอส เอ็ม แอล เที่ยวนี้มาให้มากกว่าเก่าหมู่บ้านเล็กให้สามแสนหมู่บ้านกลางให้สี่แสนหมู่บ้านใหญ่ให้ห้าแสนโอนเงินจากรัฐบาลถึงประชาชนในหมู่บ้านคิดกันเองคุยกันเองตัดสินใจใช้งบแก้ปัญหากันเองในหมู่บ้านจัดให้ทันทีเอาหรือไม่เอา กองทุนหมู่บ้านละล้านชอบไหม ทักษิณประกาศว่าจะให้ปีสี่สี่ประชาธิปัตย์บอกให้ไม่ได้ทักษิณโกหกตกลงทักษิณให้ได้ไหม ถึงบ้านพี่น้องหรือยัง ได้กู้กันหรือยัง ได้ใช้คืนบ้างไหม พอถามเรื่องใช้หนี้เริ่มเสียงแตกครับ ทำไมไม่หาเวลาใช้คืนบ้าง โอเคครับเข้าใจว่าท่านงานยุ่ง บางคนบอกว่าไอ้น้องมึงข้ามข้อนี้ไปก่อน ไปพูดเรื่องอื่นพูดเรื่องใช้หนี้ใจไม่ดี โอเคไม่มีปัญหาถ้าใครยังไม่ได้ใช้ก็ใช้เพิ่มไปแต่เรียนพี่น้องว่า ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลกองทุนหมู่บ้านละล้านที่มีอยู่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมแล้วจะเพิ่มให้อีกหนึ่งล้านเป็นสองล้านบาทเท่ากันทั่วประเทศ ที่นั่งกันอยู่นี่เป็นหนี้กันบ้างไหม ไม่น่าเชื่อ ดูหน้าตาเหมือนเศรษฐีร้อยล้านมาฟังปราศรัย แต่ไม่มีปัญหาถ้าท่านเป็นหนี้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลหนี้ไม่เกินห้าแสนพักหนี้ให้สามปีไม่มียังไม่ต้องจ่าย หนี้เกินห้าแสนแต่ไม่เกินหนึ่งล้านบาทเราจะปรับโครงสร้างหนี้ให้ให้จ่ายน้อยเนาะ สบายสบาย จ่ายน้อยจนไม่ได้ยินเสียงก็แล้วกันอ่ะ พี่น้องที่เคารพครับถามต่อที่นั่งเนี่ยมีลูกกันหรือยัง มีลูกหรือยัง ไม่น่าเชื่อ ดูหน้าตาเหมือนโรงเรียนเลิกแล้วมาฟังปราศรัย แต่ถ้ามีลูกกันแล้วฟังทางนี้ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล เราจะแจกคอมพิวเตอร์มือถือให้ลูกหลานที่จะเข้าป หนึ่งทุกปีการศึกษาเราสำรวจมาแล้วเด็กป หนึ่งเข้าใหม่แต่ละปีมีประมาณ แปดแสนคนจะแจกให้ แปดแสน เครื่องทุกปีทุกปีทุกปี ไอคอมพิวเตอร์มือถืออันมันใหญ่กว่าฝ่ามือผมหน่อยครับเขาเรียกแท็บเล็ตแท็บเล็ต อภิสิทธิ์ได้ยินนโยบายนี้บอกเลยว่าเพื่อไทยทำไม่ได้ถ้าทำประเทศเจ๊งแน่ต้องใช้เงินหลายแสนล้านเพราะแจกคอมพิวเตอร์แปดแสนกว่าเครื่องปัดโธ่คุณอภิสิทธิ์คุณอย่าคิดว่าพวกเราโง่เท่าคุณสิ ถ้าพวกผมโง่เท่าคุณพวกผมไม่เสนอตัวเป็นรัฐบาลหรอก แต่นี่คำนวณแล้วว่าทำได้ไปดูถึงแหล่งผลิตแล้วว่าทำได้จริงแล้วมาถึงแน่นอนคอมพิวเตอร์มือถือมาถึงลูกหลานให้ไปเลยนะครับไม่ใช่ให้ยืม แล้วให้ทุกปี เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องบอกลูกว่าถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเองเรียนซ้ำชั้นไปเรื่อยๆเพื่อเอาคอมพิวเตอร์ไม่ต้อง ให้ทุกปี ใครเข้าปหนึ่งให้หมด พี่น้องครับลูกหลานชาวไร่ชาวนาปราจีนบุรีจะมีคอมพิวเตอร์ใช้เหมือนลูกเศรษฐีในกรุงเทพมันจะดีแค่ไหน แล้วเวลามีคอมพิวเตอร์ใช้นี่ไม่ใช่ลูกใช้คนเดียวพ่อกับแม่มันจะได้หัดใช้บ้าง เลือกเพื่อไทยได้เป็นคอมพิวเตอร์เลือกประชาธิปัตย์เขายัดเยียดให้เป็นคอมมิวนิสต์หมดครับพี่น้องครับ แล้วคอมพิวเตอร์มือถือเวลาใช้เนี่ยกลางวันก็แบ่งกันสิครับกลางวันให้ลูกมันเอาไปจิ้มที่โรงเรียน ส่วนกลางคืนเนี่ยพ่อแม่หัดใช้บ้าง ตกเย็นกลับบ้านนั่งล้อมวงลูกจิ้มทีแม่จิ้มทีพ่อจิ้มทีพ่อจิ้มทีแม่จิ้มทีลูกจิ้มทีแม่จิ้มทีลูกจิ้มทีพ่อจิ้มทีตกดึกลูกไปนอนเหลือพ่อกับแม่ก็ผลัดกันจิ้มคนละที ก็ไม่มีปัญหาอะไร ทำได้เอาไหม เอาไม่เอาเบอร์อะไร เบอร์อะไร ยกจังหวัดใช่ไหม น่ารักจริงๆพี่น้องที่เคารพครับ นี่คือสิ่งที่เราจะทำให้ แล้วนอกจากนั้นมีอีกหลายนโยบายครับเดี๋ยวคุณยิ่งลักษณ์จะมาบอกให้ท่านได้ฟัง ทีนี้พี่น้องครับถ้าเลือกพรรคอื่นเนี่ยได้อภิสิทธิ์หมดนะครับ เลือกประชาธิปัตย์ได้อภิสิทธิ์เลือกภูมิใจไทยได้อภิสิทธิ์เพราะเนวินกับอภิสิทธิ์เป็นเนื้อคู่กัน ท่านยังจำภาพที่ทั้งสองกระโดดกอดตัวติดกันเหมือนแฝดอินจันกลับชาติมาเกิดได้ไหมครับ นั่นเป็นเครื่องยืนยันว่าทั้งสองจะไม่พรากจากกันอีกต่อไป แล้วถ้าเลือกพรรคชาติไทยก็จะได้อภิสิทธิ์เลือกชาติพัฒนาก็จะได้อภิสิทธิ์เพราะฉะนั้นถ้าต้องการยิ่งลักษณ์ถ้าต้องการนโยบายถ้าต้องการประชาธิปไตยเพื่อไทยเบอร์หนึ่งอย่างเดียวเท่านั้น จะได้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วแถมณัฐวุฒิให้ฟรีๆด้วย ไม่ใช่แถมณัฐวุฒิคนเดียวแถมจตุพรพรหมพันธ์ด้วย พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ด้วย วัฒนาเมืองสุขด้วย ปราจีนทุกคนด้วย เอาไปหมดเลย พี่น้องที่เคารพครับ ผมเรียนพี่น้องว่า เดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนใครๆก็สนับสนุนเบอร์หนึ่งครับ ท่านไม่เห็นเลยเวลาหน่วยงานรณรงค์ให้คนไปใช้สิทธิ์เขาบอกให้เลือกคนดีชาวบ้านถามว่าคนดีอยู่เบอร์อะไรเขาบอกให้กาเบอร์ใดเบอร์หนึ่งครับ ชาวบ้านก็ถามว่ากาเบอร์อื่นบ้างได้ไหมเขาบอกให้กาเบอร์ใดเบอร์หนึ่งเพียงเบอร์เดียวครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นมันชัดอยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรและขณะนี้ว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทยกำลังก้าวขึ้นเวที ขอเสียงโห่ร้องดังๆดังอีก เบอร์อะไร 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 ยิ่งลักษณ์เอาไหม เลือกไหม เชียร์ไม่เชียร์สู้ไม่สู้พี่น้องโห่ร้องดังๆ